และเป็นจังไดนอป่า การทำนา ดี แน่บอ การปลูกปอปลูกอ้อย คงสิได้ว่าค่าดี สาวหมอลำมามือนี้ ฝากน้องพี่ ให้ค่อยชม ฝากลบไปคือหักจากใจ ผู้ลำลอง พรภิรดี มองไปเห็นรอยยิ้ม ของแฟนๆยิ้มมาใส่ กำลังใจเด้อเอื่อยอายให้นางได้ว่าอุ่นสวง ห้องของโหเป็นช่วงช่วง พ่วงสนัน ทั้งสนาม ตามมาเป็นแรงใจ ให้สาวพิมพิลาไล ได้ซื่นใจ แน่เด้อทาน ขน้อยเองคือพิมพิลาไล หรือวันทอง ท่านแม่
โอ้ย
ท่านแม่เพคะ
โอ้ยคนชิงลูก
หยุด
พ่อแม่นเคยรับเป็นตะขี่ขามเนี่ยเดี๋ยวมาเป็นแม่ไปจังใดบุคคลชิงลูก
หยุด
ว่า
ห้ามเว้าความจริง
ว่าจังไหนนอนลูก
ท่านแม่คะ เมื่อนี้น่ะวันทองน่ะเหงาเสียเหลือเกินท่านแม่
เอา
ท่านแม่ สู้มือสู้เว้นน่ะน่ะวันทองน่ะเคยไป นี่ท่านแม่
ว่าจังไหน
วันทองได้ยินข่าวว่าพี่แผนน่ะจะกลับมาแม่นบ่จ้า
แม่เร็วได้ยินข่าวว่าพี่แผนจะกลับขึ้นมา
อุ้ยถ้าพี่แผนกลับมาเนี่ยวัน
วัน
ท่านแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าฟ้าว
ท่านแม่
วันทองตั้งไหนนี่มันแมนวันทอง อันนี้แม่แม่แม่
สัมพอว่าอยู่ดึงบังหันคือหนักหนักแถบสันเด้
หนี
ท่านแม่คะ
วันทองไปอย่างคือเปลี่ยนหุ่นได้ดีแท้สันได้เดิน
<laughs> ท่านแม่
ไปลบเป็นปีกลับขึ้นมาวันทองเปลี่ยนโฉม
เออ พี่แผน พี่แผนจ้า
วันทอง จำพี่แผนได้บ่นี่
พี่ พี่แผนเนาะพี่แผนกลับมาน่ะทำไมต้องมาสองคนด้วยล่ะคะ
บ่สองคนบ่ได้
พี่ พี่แผน
เดี๋ยวนี้มันไปปรึกษากันแล้ว
ว่า
เดี๋ยวนี้น่ะ ขุนแผนไปลบกลับมา ได้ยินข่าวว่าเจ้าเป็นสู้กันกับขุนช้างแม่นบ่
พี่แผ นคะพี่แผนจ้าพี่แผนจ้า เออ พี่แผนเข้าใจผิดแล้วนะคะ
บอกมา
วันวันทองมาเคยสองใจ วันทองหักพี่แผน
โลโล
พี่พี่แผนคนเดียวจ้ะ
ได้ยินจากปากได้ยินจากปากหรือยัง วันทองเขาหักขุนแผนผู้เดียว <laughs> ไปเลยเจ้าอวดว่าเจ้ารวย เจ้าบ่มีสิทธิ์วันทองเป็นเมียของข้า เอา เอาเอาเห็นแต่สิบ่ได้เว้ย วันทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องไปอยู่กับพี่วันทอง
หยุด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 
วันทองต้องไปอยู่กับพี่
หยุด
ไม่ยังอีก
พวกมึง กำลังแย่งวันทองกันแม่นบ่
เอากับแม่นนะตัว
ฮ่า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 
นี่ผมขุนแผนแหม่
ฮ่าฮ่า
เออเออเออ
จะไปจังไหนมาจังไหนบาดนี่
ฮ่าข้าพเจ้าเอง
ผู้ใด
ในนาม หงอคง
ฮะ เอาเรื่องคุณสร้างคุณแผนมันไม่งอข้องอยู่บ่เนี่ย
อุ๊ยตาย
อันนี้
หงอคง
สองเลี้ยงควบ
ไปจังไหนมาจังไหน ฮะ
หงอคง
เดี๋ยวนี้ครับ ติดตามหาพระไตรปิฎกเป็นเวลาเกือบสามเดือนแล้วยังไม่เจอเลย
อุ้ย
เอาจังไหนสิมาหานางวันทองบาดเอาเอาสู้ฟังดู
อ้าว
ดอกอ่านวันมาอยู่จอนี้
วันทอง ระหว่าง ไอ้ขุนช้าง กับไอ้ขุนแผน
เออ
แล้วก็ไอ้หงอคง เป็นยังไงเจ้าถือเนี่ยต้องตาผู้ใด ฮะ
บอกให้มันรู้แจ้งเลยวันทอง
เออ
บอกไปเลยวันทอง
บอกไปเลยเสือกเอาไผ
เสี่ยวผู้ใด
สินใจสินใจตัด
เออ พี่แผน
ว่าจะได้วันทอง
พี่สร้างจ้า ตั้งใจฟังให้ดี วันทองไม่เคยหลายใจวันทองไม่เคยสองใจ
อ่า
แต่ตอนนี้น่ะวันทองน่ะพบรักที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เหลือเกินอ่ะ พี่แผน
ว่าจะได้น้องวันทอง
พี่สร้าง คือว่าวันทองอ่ะ
ต้อง ต้องเลือกขุนแผนอยู่แล้ว
ลูก ลูกต้องเรียกดีๆนะ ถ้าเรียกว่าดีแม่จะไล่ออกจากบ้าน
เออ เด
เรียกขุนขุนช้างก็ได้เขาเป็นเศรษฐี
ต้องเลือก
เออ
ขุนแผนเขาก็รอ
เออ
รอแล้วกันลบเก่ง
ท่านแม่ ท่านแม่ตั้งใจฟังให้ดีว่าลูกสิเลือกผู้ใดจ้ะ
ว่ามา
ตัดสินใจเลยเล่าวันทอง <laughs>
ยืนเฮียงกันในวันทองเลือก อุ้ยอุ้ยตายตาย โอ้ย ความหล่อไม่เป็นรองใครเลยอ่ะ
ให้ย่างให้เบิ่งว่าเธอ
โอ้โอ้ว้าวอุ้ยตายตายของ อืม พี่หงอคงพี่หมอคงจ้า
เจ้า เจ้า
พี่หมอคงพี่หงอคงมาจากแดนไกล
แม่นแล้ว
วันทองน่ะตื่น
มาจากเขาคิดสกูด
ตื่นเต้นหลายตื่นเต้นเสียเหลือเกินพี่หงอคงเดินให้วันทองเบิ่งสิจ้า
เดี๋ยวเบิ่งสรีระของ
เดินหล่อๆเด้อ หล่อจ้าหล่อ
ห่วย ห้วย
โอ้โอ้
โอ้ลาเตรียม
โอ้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 ย
ลาเตรียม เลื่อมตา
เออ ท่านแม่
เป็นจะไดนะนาง
ท่านแม่จ้า
ท่านแม่ไปแล้ว
พี่แผนพี่สร้าง
ว่าจังไหน
วันทองตัดสินใจแล้ว
เลือกพี่แผนต้องเลือกพี่แผน
โอ้ยตอนนี้นะวันทองพบรัก
หยุดไอ้ช่าง
วันทองพบรักที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เหลือเกิน พี่หงอคง
ฮะ
พี่หงอคงจ้า
ฮะ นี่หมาย
พี่หงอ
หมายความว่า
พี่หงอคงเสน่ห์วันทองแล้วมันบะเนี่ย อู้
โอ้ วันทองไม่ยอดกระหมองของหงอคง
ชอบ จ้าจ้าจ้า
โอ้ย
บ่ต้องโอ้ยเราตู้หอยสิโอ้ยก่อนแล้ว
โอ๊ย
อุตส่าห์เฝ้ามาหลายปี
พี่แผน
วันทองวันลาเจนกับพี่แผนได้จะสี่เลย
เออพี่แผนจ้า
วันทอง
ไปเลยบักซ่า
พี่แผน
สอง
เออ
เธอเป็นหญิงสองใจหมดแล้วเธอยังมีสามใจอีก
พี่แผนพี่สร้างฟังให้ดี ก็วันทองสิเป็นหญิงหลายใจ วันทองน่ะมาสองวันทองน่ะมีสามพอวันทองน่ะ ชอบของแปลกจ้ะ
อันเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับวาสนาชะตาพวกเธอบ่มีวาสนา
คุณชัก
ไปไกลๆ ไปผูกคอตายเลย
เฮาขอโทษโต ที่เฮาเข้าใจผิดมันบ่ได้เป็นน้ำโตมันเป็นน้ำอีสองใจอีวันทอง โตกับเฮาขาดกันต่อไปนี้เป็นต้นไปบ่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน
อ๋อโอ้ย
วันทอง
จ้ะ
พี่สร้างเสียดายเงินทองที่ทุ่มเทให้วันทองมา เป็นอย่างคือเหตุแบบนี้
เบิดไป
เออ
เป็นคนดีๆเพียงคือว่ามักเป็นอย่างคือไปมัดเครื่องบกเครื่องน้ำ
ไอ้ยา
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
คุณแผน วันทอง จะฝ่าไป
วันทองอยู่นี่จ้ะ
ไปก่อน คุณแผนคุณสร้าง มาเอาแม่ก้อนลูกแม่กระโสดอยู่
ไป
มาเอาแม่ก้อนละ วันทองเป็นเจ้าสี่แม่กับว่าอยู่แม่ขอไปน้ำบักคุณแผนกับบักคุณสร้างดีกว่าแม่ก็นี่ผัว
ไปเลยไปหาขอยองเจ้า
พี่หงอคงจ้า
โอ้ย
พี่หงอคง
วันเหนื่อยวัน
จ้า พี่หงอคงสุดหล่อ
ลาหน้าสอง
จ้า
พ่อมันเคยไขแปลง โอ้ยผาดแป่นหน้าแวนใช่จากแวนมักเจ้าอยากมาเฝ้านั่งมอง เอ
พี่หงอคงจ้า
อ วันทองเอ๋ย
จ้า
วันทองเอ๋ยขอน้ำใจจากน้อง ให้มองค่าในความดีตายเป็นพี่ที่หอมคอยบ่ลอยจ้างดอกวางน้อง
อิหลีติจ้าขี้งอ
โอ้ยแม่นี่หลีเจ้าคือป่าอยู่ในของพี่คองกินย่ามหอดวางคอยจะนั่งมาไกล บ่ทำไรบ่คมคืน
จ้าจ้า จ้าจ้า
โอ้ยสาวอยู่ในภาคพื้นอายบ่มักสาวใดมักจนใจตายติดตั้งแต่วันทองนอง เจ้าผู้ต่อล้อลอง โอ้ย เจ้าผู้ผมสีทอง สงสารอายแน่เด้ออุ่น
อุ้ยหล่อหล่อ
โอ้ยเจ้าผู้แก้มจุนพูน โอ้ยเฮาเป็นผัวเมียกันแล้วฮานี่ สิพาน้องไปกอมนอน วันทอง
พี่หงอ
นานแล้วนะ นานแล้วนะ
จ้า โอ้พี่หงอจ้า
พี่จะพาไป
พี่หงอคงจะพาน้องวันทองน่ะไปขึ้นสวรรค์หรือจะไปลงนรกทางใดน่ะน้องวันทองน่ะยินดีจ้า
ไป แล้วแต่มัน แล้วแต่มันจะตกใส่เธอ เออ ดีใจจัง เออ นานนาปีที่พี่หนีจากบ้านนะ คิดเห็น แต่นา วันทองมาทุกเช้าคำ ที่กล่าว
ว่าคิดถึงสาวอยู่นำนี้นำบ่แม่นละมาล่อให้ทำให้สาวถลำจนช้ำอุรา
บ่เห็น บ่ฮักอายก็บ่เว้า บ่เอาอายก็บ่ว่า บ่ลืมคำมั่นสัญญา จะหวนมา แต่งงาน
จะน่าก็ว่ารักรักน้ำต้มผักพี่ก็ว่าหวานอีกหน่อยคนนะไม่นานน้ำตาลจะบอกว่าคม
ชั่วนาตาพี่อายบ่หนีรอกเอวกลม ห่างนางพี่ขอชื่นขอจมก็ได้พี่ลมที่ได้บ่นาง
บ่ได้ ดอกพี่มันบ่ดีแม่น้องสิว่า
นาง มา
ก่อนพุ่นนาก็ชื่นกระมล
ขอหอมแก้มสักนิด ขอจุ่มพิษคงสิบ่หมองมน
ไม่เอาละน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าละคนดี
อย่าพึ่งชิงสุขก่อนหามน้องขอามไว้ก่อนคุณพี่
กอดหน่อยหอมนิดนะคนดี
อุ้ยขอโน่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่เกลียดคนขี้ที่พี่ขอหนีเจ้าไป
อุ้ยแสนงอนละจริงนะผู้ชายอ่ะ
อยากเล่นตัวกับเขาก่อนทำไม
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆ
หอมแก้มสักนิดขอจุ่มพี่ก้องสิวอหมอ
ไม่เอาละน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าละคนดี
อย่าพึ่งชิงสุกก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี่
กอดหน่อยหอมนิดนะคนดี
ไม่ขอโน่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงนะจะไม่รักพี่เกลียดคนขี้ที่พี่ขอหนีเจ้าไกล
แสนงอนละจริงนะผู้ชาย
อยากเล่นตัวกับเขาก่อนทำไม
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหม
จะหอมน้องเบาๆ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆพี่หงอ
ค่ะ
พี่หงอคงจ้า
มา
พี่หงอคง วันทองสงสัยเหลือเกิน
ว่า
วันทองสงสัยเหลือเกินว่า
เออเออ
พี่หงอคงน่ะเมื่อเห็นวันทองเมื่อแรกเนี่ย เอ๊ะทำไมพี่หงอคงถึงใส่ชุดจังซี่ละจ้า ชุดพี่หงอนะมีหางด้วยนะจ้า
มันทอง
จ้า
พี่ยังของใจพี่
ว่า
พี่ก็ถามเธอว่า
ว่า
คิดจังไดวันทองจะค่อยมาหักพี่หงอคง
เออ พี่หงอคงฟังดีๆนะจ้า วันทองน่ะเห็นพี่หงอคงเดินเข้ามาวันทองน่ะก็เตะตาตองใจเลยนะจ้า
โอ้โห
เพราะว่าพี่หงอคงน่ะมีเสน่ห์เหลือเกิน เสน่ห์น่ะอยู่ตรงไหนหูบอ
จ้า
หูบอจ้า
ยัง
เสน่ห์น่ะอยู่ตรง เออ ใบหน้าพี่หงอคงนะจ๊ะ ใบหน้าพี่หงอคงน่ะมันแปลกแปลกจริง
แปลกจังไหนล่ะเธอ
ๆเอ่อ วันทองน่ะชอบของแปลกแบบพี่หงอคงนี่แหละจ้า
โอ้นี่แหละเขาเขาเรียกว่า ขี่ขี่ให้พาให้หอคำ
ผ่าขี้หายหอคำมันบ่จ้า
แมนเออ
เออ
ขี่ไล่บงหุ้งสุกเขาก็
แมนบอกพี่หงอคงจ้า
จ๋า
ทัศนะอย่ารีรอไม่ต้องไปรีรอเลยพาวันทองน่ะไปถอดขาพี่หงอคงเถอะนะจ้า
ไปเถอะนะที่รักนะ
ไปเถอะจ้า
จ้าไปไป